สวัสดีครับ พบกับช่อง Song Pin channel ครับ ผมจะพาเพื่อนๆมารีวิว ไมค์ lavalier นะครับ ยี่ห้อ Nubwo ครับผม เอ่ออันนี้เป็นไมค์ติดปกเสื้อนะครับ เอามาติดกับกล้อง GoPro เจ็ด นะครับ ว่า คุณภาพเสียงจะ เป็นยังไงบ้างครับผม อลอง ลองฟังเสียงดูนะครับว่าได้มันจะโอเคไหม ราคาไม่เกินสองร้อยมันจะเป็นยังไง ไมค์ตัวนี้มันใช้ได้กับโทรศัพท์มือถือแล้วก็ กล้อง จะมี ตัวแปลง สามจุดห้า มิลมาให้ด้วยนะครับตัวนี้ ครับ ก็ซื้อมาจาก Lazada นะครับผม ถ้าเพื่อนๆสนใจก็เดี๋ยวผมจะ แปะลิ้งค์ไว้ในใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวเพื่อ เพื่อนๆสนใจก็ลองเข้าไป หาซื้อหรือชมได้ครับ อันนี้ก็ สะพานกรุงธนนะครับ หรือว่าสะพานซังฮีนะครับ ผมกำลังจะไป วันนี้แดดสี่โมงเย็นก็แดด ร้อนเหมือนกันครับ เพื่อนๆก็ลองไปหาซื้อได้นะครับผมเดี๋ยว จะแปะลิ้งค์ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวเพื่อนฟังเสียงดูก่อนก็ค่อยตัดสินใจนะครับว่ามันยังไงเนาะตัวเนี้ย เผื่อเป็นทางเลือกในงบ ไม่เกินสองร้อยบาทนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ